สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่าน เดินทางออกจากแสงสีของเมืองหลวง มุ่งหน้าสู่สวนยางพาราอันเงียบสงัดทางภาคใต้หรือภาคอีสานของบ้านเรา ใครที่ไม่เคยกรีดยาง อาจจะจินตนาการไม่ออกนะครับว่า ความมืดในสวนยางตอนตีหนึ่งตีสองนั้น มันหนาขนาดไหน แสงไฟดวงเดียวที่คุณมี คือไฟฉายคาดหัวที่ส่องสว่างได้เพียงแค่ระยะไม่กี่ก้าวตรงหน้า รอบข้าง คือทิวแถวของต้นยางที่เรียงรายกันเป็นระเบียบ ราวกับเสาหลักเมืองที่ปักไว้นับพันต้น และความเงียบที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เรื่องราวในวันนี้เป็นบันทึกประสบการณ์ของกล้า ชายหนุ่มที่จำเป็นต้องกลับบ้านเกิด เพื่อมารับช่วงต่ออาชีพกรีดยางแทนพ่อที่ล้มป่วย สวนยางแปลงนี้เป็นสวนเก่าแก่ ติดกับป่าช้าท้ายหมู่บ้าน คืนแรกก่อนที่กล้าจะสะพายมีดกรีดยางเดินเข้าป่า พ่อของเขาได้เรียกเขาเข้าไปหา แล้วยื่นกระดาษแผ่นเก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือขยุกขยิกให้ อ่านให้จำขึ้นใจนะลูก นี่คือกฎของการกรีดยางสวนนี้ ถ้าเอ็งอยากกลับออกมาตอนเช้าแบบครบ สามสิบสอง ประการ กล้ารับกระดาษมาอ่านด้วยความงุนงง กฎบ้าบออะไรกัน ยุคนี้มันยุค ห้าจี แล้ว ยังมีความเชื่อพวกนี้อยู่อีกเหรอ แต่หารู้ไม่ว่า กฎเหล่านั้นเขียนขึ้นจากเลือดและประสบการณ์เฉียดตายของคนรุ่นก่อน บรรยากาศในสวนยางคืนแรกจะเป็นอย่างไร และกฎข้อแรกคืออะไร เตรียมไฟฉายของคุณให้พร้อม แล้วก้าวเท้าเข้าสู่ดงยางไปพร้อมกัน ในตอนที่สองครับ กล้าถือกระดาษกฎระเบียบไว้ในมือ จากตอนที่หนึ่ง สายตาของเขาไล่อ่านทีละบรรทัด ท่ามกลางแสงตะเกียงสลัวสลัวในบ้าน ข้อความในกระดาษเขียนไว้ชัดเจนครับ หนึ่ง ก่อนเข้าสวน ให้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ห้ามลบหลู่ สอง ห้ามผิวปากหรือร้องเพลงในสวนยางเด็ดขาด สาม ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ ห้ามขานรับ ให้ก้มหน้ากรีดต่อไป สี่ ถ้าเห็นเงาตะครุ่มตะครุ่มช่วยหางตา ห้ามหันไปมองตรงๆ ห้า ถ้าได้กลิ่นธูปหรือกลิ่นดอกไม้หอมเย็นๆ ให้รีบออกจากสวนทันที กล้าอ่านจบก็หัวเราะในคอ พ่อครับ นี่มันกฎไว้หลอกเด็กชัดๆ พ่อมองหน้ากล้าด้วยสายตาจริงจัง เชื่อพ่อเถอะไอ้กล้า สวนยางแปลงนี้มันเจ้าที่แรง คนงานเก่าๆที่หนีไป ก็เพราะละเลยกฎพวกนี้แหละ กล้าจำใจรับปากพ่อเพื่อความสบายใจ เขาจัดเตรียมอุปกรณ์ มีดกรีดยางที่ลับจนคมกริบ รองเท้าบูท และไฟฉายคาดหัว เวลาตีหนึ่ง กล้าเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่สวนยางท้ายหมู่บ้าน อากาศคืนนั้นเย็นเยือกผิดปกติ หมอกจางๆเริ่มลงปกคลุมยอดหญ้า ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตสวนยาง ความรู้สึกบางอย่างก็แล่นปราดเข้ามา เหมือนมีสายตานับสิบสิบกู้กำลังจ้องมองเขาจากความมืดหลังต้นยาง และกฎข้อแรกกำลังจะถูกทดสอบ เมื่อกล้าเผลอทำบางอย่างโดยไม่รู้ตัว เขาทำอะไรลงไป ติดตามต่อในตอนที่สามครับ กล้าก้าวเข้าไปในสวนยางด้วยความมั่นใจจากตอนที่สอง แต่ความเงียบสงัดทำให้เขาเริ่มรู้สึกเหงา เพื่อแก้ความเงียบและความง่วง กล้าเผลอผิวปากออกมาเบาๆ เป็นทำนองเพลงลูกทุ่งที่เขาชอบ เสียงผิวปากดังกังวานไปในความมืด และทันใดนั้น วีด มีเสียงผิวปากแหลมสูงสวนตอบกลับมา กล้าชะงักกึก หยุดเดินทันที เขาหันซ้ายหันขวาส่องไฟไปรอบๆ ใครวะ ไอ้เข้มเหรอ เขาตะโกนถามคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านที่มากรีดยางแปลงติดกัน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบสงัด กล้าเริ่มใจคอไม่ดี คิดเข้าข้างตัวเองว่าคงเป็นเสียงนกกลางคืน หรือเสียงลมลอดกอไผ่ เขาเริ่มลงมือกรีดยางต้นแรก เสียงมีดกรีดเปลือกไม้ดังครืด ครืด น้ำยางสีขาวข้นค่อยๆไหลลงสู่ถ้วย แต่ความรู้สึกอึดอัดเริ่มก่อตัวขึ้น ทุกครั้งที่เขาหันหลังเปลี่ยนต้น เขารู้สึกเหมือนมีเงาเคลื่อนที่ตามหลังเข้ามาติดๆ พอหันขวับไปมองก็เจอแต่ความว่างเปล่า และทิวต้นยางที่ยืนต้นนิ่ง กฎข้อที่สอง ห้ามผิวปาก เขาทำพลาดไปแล้ว และสิ่งที่ตอบรับเสียงผิวปากนั้นกำลังเดินเข้ามาหาเขา มันคืออะไร และมันอยู่ใกล้แค่ไหน ติดตามความระทึกในตอนที่สี่ครับ ความรู้สึกถูกจ้องมองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากตอนที่สาม กล้าพยายามเร่งมือกรีดให้เร็วขึ้นเพื่อจะได้รีบกลับบ้าน ขณะที่กล้ากำลังก้มหน้ากรีดยางต้นที่ห้าสิบกว่าๆ หางตาด้านขวาของเขาจับภาพบางอย่างได้ มันเป็นเงาสีดำ รูปร่างคล้ายคน ยืนนิ่งอยู่หลังต้นยางต้นถัดไป ห่างออกไปไม่ถึงสามเมตร ด้วยสัญชาตญาณกล้าเกือบจะหันไปมองเต็มตา แต่เสียงพ่อแว่วเข้ามาในหัว กฎข้อที่สี่ ถ้าเห็นเงาที่หางตา ห้ามหันไปมองตรงๆ กล้ากัดฟันแน่น มือที่ถือมีดสั่นระริก เหงื่อกาฬแตกพลักทั้งที่อากาศหนาว เขาแกล้งทำเป็นไม่เห็น ก้มหน้าก้มตากรีดต่อไป แต่เงาร่างนั้นมันไม่ยอมอยู่เฉย มันเริ่มขยับ ไม่ใช่เดินเข้ามาหา แต่โผล่หน้าออกมาจากหลังต้นไม้ทีละนิด กล้าเห็นแค่แวบๆว่ามันไม่มีใบหน้า มีแต่ความว่างเปล่าสีดำมืด แต่เขารู้สึกได้ถึงรอยยิ้มที่กำลังแสยะส่งมาให้เขา กล้ารวบรวมสติ ตัดสินใจเดินข้ามไปกรีดยางอีกแถวหนึ่งเพื่อหนีจากจุดนั้น แต่ไม่ว่าเขาจะเดินไปแถวไหน เงานั้นก็จะไปปรากฏยืนรออยู่ที่ต้นถัดไปเสมอ เหมือนมันรู้ล่วงหน้าว่าเขาจะไปทางไหน และตอนนี้มันเริ่มส่งเสียง เสียงย่ำเท้าบนใบไม้แห้ง กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ เดินตามหลังเข้ามาในระยะประชิด กล้าจะทนฝืนกฎได้นานแค่ไหน เมื่อความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ ติดตามต่อในตอนที่ห้าครับ เสียงฝีเท้าตามติดกล้าไปทุกที่ จนเขามาถึงกลางสวนยาง ซึ่งเป็นจุดที่เปลี่ยวที่สุด และห่างไกลผู้คนที่สุด ท่ามกลางเสียงลมหายใจหอบถี่ของตัวเอง จู่ๆ เสียงฝีเท้าด้านหลังก็หยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไอ้กล้า กล้าเอ้ย เสียงนั้นมันเหมือนเสียงของพ่อเขามาก เสียงที่คุ้นเคย น้ำเสียงที่เจือความห่วงใย พ่อเอายากันยุงมาให้ หันมาเอาสิลูก วินาทีนั้นกล้าเกือบจะหลุดปากขานรับว่า ครับพ่อ และเกือบจะหันหลังกลับไป แต่สมองส่วนลึกกระตุกวูบ พ่อเขานอนป่วยเดินไม่ได้อยู่ที่บ้าน พ่อไม่มีทางเดินมาถึงนี่ได้ กฎข้อที่สาม ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อ ห้ามขานรับ กล้าเม้มปากแน่นจนได้กลิ่นคาวเลือด น้ำตาไหลพรากด้วยความกลัว เขาเร่งฝีเท้า กรีดยางแบบลวกๆ มือไม้สั่นจนน้ำยางหกเลอะเทอะ ทำไมไม่ตอบพ่อล่ะลูก หันมาสิ หันมาหาพ่อ เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงนุ่มนวลของพ่อ กลายเป็นเสียงแหบพร่าเย็นเยือก แล้วเริ่มตะคอกด้วยความโกรธเกรี้ยว กูบอกให้หันมา หันมาเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนดังลั่นป่าจนนกกลางคืนบินแตกตื่น กล้ารู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังไม่ใช่คน และไม่ใช่พ่อ แต่มันคือเจ้าของที่ หรือบางสิ่งที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ เขาต้องหนี แต่ขาเจ้ากรรมดันก้าวไม่ออก เหมือนถูกตรึงไว้ที่ที่ เกิดอะไรขึ้นกับขาของเขา ติดตามต่อในตอนที่หกครับ เสียงตะคอกดังลั่นป่าจากตอนที่ห้า กล้าพยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้ กล้าก้มลงมองที่เท้าตัวเองผ่านแสงไฟฉายที่เริ่มริบหรี่ สิ่งที่เขาเห็นคือ รากยางขนาดใหญ่ที่โผล่พ้นดินขึ้นมา มันไม่ได้อยู่แค่ที่พื้น แต่มันกำลังพันรอบข้อเท้าของเขาแน่น รากไม้นั้นขยับได้ มันบิดตัวรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนงูยักษ์ และผิวสัมผัสของมันไม่ใช่เปลือกไม้สักๆ แต่มันนิ่มหยุ่น เหมือนเนื้อหนังมนุษย์ที่เย็นเชียบ กล้าใช้มีดกรีดยางในมือฟันฉับลงไปที่รากไม้นั้น โอ้ย เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นทันทีที่คมมีดสัมผัสรากไม้ ของเหลวสีแดงคล้ำพุ่งกระฉูดออกมาจากรอยแผลที่รากไม้ ไม่ใช่น้ำยางสีขาว แต่เป็นเลือด รากไม้นั้นคลายออกทันทีด้วยความเจ็บปวด กล้าไม่รอช้า เขาออกวิ่งสุดชีวิต วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ไม่สนทิศทาง ขอแค่ให้พ้นจากตรงนี้ แต่การวิ่งในสวนยางตอนกลางคืนไม่ใช่เรื่องง่าย ทางทั้งหน้าเต็มไปด้วยหลุมบ่อและกิ่งไม้ และกล้ากำลังวิ่งเข้าไปหาเขตหวงห้ามโดยไม่รู้ตัว พื้นที่ท้ายสวนที่พ่อสั่งห้ามเด็ดขาดว่าอย่าเข้าไปใกล้ เขาจะเจอกับอะไรในเขตนั้น ติดตามต่อในตอนที่เจ็ดครับ กล้าวิ่งหนีตายจนหลงทิศจากตอนที่หก ไฟฉายคาดหัวของเขาดับวูบลง เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวที่ส่องผ่านยอดไม้ กล้าหยุดหอบหายใจอยู่หน้าเนินดินแห่งหนึ่ง เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืด เขาพบว่าตรงหน้าเขามีสิ่งปลูกสร้างเก่าๆผุพังตั้งอยู่ มันคือศาลเพียงตา ไม้สักเก่าคร่ำคราที่มีผ้าสามสีซีดๆผูกระโยงระยาง รอบศาลเต็มไปด้วยตุ๊กตานางรำที่แขนขาหัก และซากเครื่องเซ่นไหว้ที่เน่าเปื่อย กลิ่นธูป กลิ่นธูปที่กฎข้อที่ห้าเตือนไว้ ลอยมาแตะจมูกอย่างจัง ที่นี่ ที่นี่เอง กล้าจำได้ลางๆว่า พ่อเคยเล่าว่าตรงนี้เคยมีคนงานผูกคอตาย และเจ้าที่แรงมาก ทันใดนั้น ประตูศาลเล็กๆที่ปิดสนิท ก็ค่อยๆแง้มเปิดออกเอง แอด เสียงไม้เก่าลั่นบาดลึกเข้าไปในความเงียบ มีบางอย่างกำลังคลานออกมาจากศาล รูปร่างเหมือนคน แต่หลังหักพับงอ แขนขายาวแก้งก้าง มันเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าเละเทะจนจำเขาเดิมไม่ได้ และมันกำลังส่งยิ้มให้กล้าพร้อมกับพูดว่า มาแทนที่กูที กูเหนื่อยแล้ว กล้าตัวแข็งทื่อ สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนลาง เขาจะรอดจากเงื้อมมือของวิญญาณตัวตายตัวแทนนี้ได้อย่างไร ในนาทีวิกฤต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อให้พกติดตัวจะช่วยเขาได้หรือไม่ ติดตามต่อในตอนที่แปดครับ ร่างบิดเบี้ยวนั้นคลานเข้ามาใกล้กล้าเรื่อยๆจากตอนที่เจ็ด มือยาวเหยียดของมันเอื้อมมาจากคว้าข้อเท้ากล้า ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย กล้านึกถึงตะกรุดโทนดอกเก่าๆที่พ่อบังคับให้เขาคาดเอวไว้ก่อนออกจากบ้าน ของดีปู่ทวดรักษาตัวนะลูก เสียงพ่อดังก้องในหัว กล้ารีบเอามือกุมตะกรุดแน่น แล้วตะโกนบทสวดมนต์บทเดียวที่เขาจำได้นะโมตัสสะ แม้ปากจะสั่นจนท่องผิดท่องถูก แต่ใจที่ยึดเหนี่ยวทำให้เกิดพลัง ทันทีที่เขากำตะกรุดแน่น ร่างปีศาจนั้นชะงัก มันกรีดร้องเสียงแหลมสูงเหมือนโดนของร้อนนาบ ออกไป มึงมีของ ออกไป ร่างนั้นถอยกรูดกลับเข้าไปในความมืดหลังศาลกล้าได้สติคืนมา ขาเริ่มขยับได้อีกครั้ง เขาไม่รอช้า หันหลังวิ่งย้อนกลับทางเดิม วิ่งผ่านดงยาง ผ่านความมืด โดยมีเสียงหวีดหวิวไล่หลังมาตลอดทาง แต่ทางออกมันดูไกลเหลือเกิน เหมือนเขาวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือ ผีบังตา อาการที่คนหลงป่าตอนกลางคืนมักจะเจอ เขาจะหาทางออกเจอได้อย่างไร ก่อนตะกรุดจะเสื่อมฤทธิ์หรือก่อนที่เขาจะหมดแรง ทางรอดเดียวคือต้องตั้งสติ และขอขมา จะทำอย่างไร ติดตามต่อในตอนที่เก้าครับ กล้ารู้ตัวว่ากำลังโดนผีบังตา วิ่งวนอยู่ที่เดิม เขาเหนื่อยจนแทบขาดใจ กล้าทิ้งตัวลงนั่งคุกเข่ากลางสวนยาง เขาจำคำสอนคนเฒ่าคนแก่ได้ ถ้าหลงป่าเพราะผีบังตาให้แก้ผ้า หรือไม่ก็กราบขอขมาเจ้าที่ กล้าเลือกอย่างหลัง เขาพนมมือขึ้นเหนือหัว หันหน้าไปทางทิศที่ตั้งศาล ลูกช้างขอขมา ลูกช้างเพิ่งมาใหม่ ไม่รู้ประสีประสา ล่วงเกินท่านไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งผิวปาก ทั้งลบหลู่ ขอท่านเมตตา เปิดทางให้ลูกช้างกลับบ้านเถิด พรุ่งนี้เช้าลูกช้างจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ชุดใหญ่ กล้าก้มกราบลงกับพื้นดินชื้นแฉะ กราบแล้วกราบเล่า ทันใดนั้น ลมพายุที่พัดแรงก็สงบลง หมอกควันที่บังตาค่อยๆจางหายไป และเสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล เอกอีเอกเอก สัญญาณแห่งรุ่นอรุณมาถึงแล้ว แสงไฟจากบ้านเรือนปรากฏให้เห็นอยู่ห่างออกไปไม่ไกลเลย จริงๆแล้วเขาอยู่ใกล้ทางออกแค่นิดเดียว แต่ที่ผ่านมาเขาถูกปิดตาไว้ กล้าค่อยๆลุกขึ้น เดินโซซัดโซเซออกจากสวนยาง ร่างกายสะบักสะบอม แต่เขารอดมาได้ แต่ประสบการณ์คืนนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และเขาได้เรียนรู้แล้วว่า กฎทุกข้อมีไว้เพื่อรักษาชีวิต บทสรุปของคนกรีดยางกะดึกจะเป็นอย่างไร ติดตามในตอนจบตอนที่สิบครับ กล้ากลับมาถึงบ้านในสภาพเนื้อตัวมอมแมม พ่อที่นอนรออยู่เห็นสภาพลูกชายก็รู้ทันทีว่าเจออะไรมา รอดมาได้ก็ดีแล้ว ถือว่าฟาดเคราะห์ พ่อพูดพลางลูบหัวกล้า เช้าวันรุ่งขึ้น กล้าจัดเตรียมของไหว้ชุดใหญ่ไปทำบุญเลี้ยงพระ และนำเครื่องเซ่นไปไหว้ที่ศาลเพียงตาท้ายสวน ในเวลากลางวันแสกๆ เขาซ่อมแซมศาลให้ดีขึ้น ถางหญ้าที่รกทึบออกเพื่อแสดงความเคารพ ตั้งแต่นั้นมา กล้ากลายเป็นคนกรีดยางที่เคร่งครัดในกฎระเบียบที่สุด เขายกมือไหว้ก่อนเข้าสวนทุกคืน เขาไม่เคยผิวปาก ไม่เคยทักเสียงแปลกปลอม และไม่เคยมองสิ่งที่หางตาเห็น สวนยางแห่งนั้นก็ยังคงมีความวังเวง และมีเรื่องเล่าหลอนๆต่อไป แต่สำหรับกล้า เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านั้นด้วยความเคารพและไม่ก้าวก่ายกัน คุณผู้ฟังครับ เรื่องเล่านี้สอนให้เรารู้ว่า สถานที่บางแห่งมีเจ้าของที่เรามองไม่เห็น กฎบางข้ออาจดูงมงายในสายตาคนยุคใหม่ แต่ถ้ามันแลกมาด้วยความปลอดภัย การทำตามก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ใครที่มีอาชีพต้องทำงานกลางคืนในที่เปลี่ยวๆ อย่าลืมนะครับ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ และมีสติอยู่เสมอ